มาแล้ว มาแล้วจ้า สวัสดีวันศุกร์จ้ะ วันนี้ก็ง่ายๆ อาหารวันศุกร์ ยำปลากระป๋องจ้ะ กระป๋องเล็กๆ ยำปลากระป๋องจ้า พะโล้ก็ยังเหลืออยู่ เลยนึกอยากยำปลากระป๋องด้วย เวลามันผ่านไวๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ เอาอีกแล้ว แป๊บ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  วันนี้วันศุกร์อีกแล้ว พรุ่งนี้ก็วันพักผ่อนเนาะ นี่ ปลากระป๋องเรือโบราณ เห็นไหม ยำ ยำ ยำจ้ะ ซาร์ดีน เมื่อก่อนนะพี่ตู่จะเก็บไว้เลยเนี่ย <laughs> ทำเรือ นี่ เครื่องยำ มะนาว อุ้ย น้ำเยอะ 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 นี่ ใส่สองซีก ปลากระป๋องมันเล็กนิดเดียว หอมแล้วก็พริกจ้ะ พริกซอย หอมซอย พริกซอย น้ำปลา ต้นหอม ผักชี สะระแหน่จ้ะ ยำ อาหารวันศุกร์ โอ้ยเห็นแล้วก็น่าทาน เปรี้ยวไหม ตู่เป็นคนชอบทานเปรี้ยวแหละ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บอย่าบอกใครเผ็ดด้วย โอ้ยโหย ง่ายๆ วันนี้ยำเฉยๆนะ ไม่ทรงเครื่อง ทรงเครื่องมันจะมีเยอะ มีตะไคร้ มีกระชาย วันนี้ยำปลากระป๋อง โอ้เผ็ด สุดยอด มาเลยแซ่บแซ่บแซ่บนี่ทานกับข้าว ไม่ได้ก็สเน่ห์ผักชีผักเยอะๆ นี่กระโดดขาดไม่ได้ก็แตงกวา มีแตงกวาด้วย โอ้ย โอ้ย พี่ตู่จะทานเผ็ดไม่ได้เลยนะเพื่อนๆแสบ แสบกระพุ้งแก้มเนี่ย นี่ ต้นหอม นี่แหละจ้ะยำปลากระป๋องจ้ะ เห็นไหม ผักเยอะเลยไม่มีปลากระป๋องเนี่ย เยอะ วันนี้พะโล้มันจะอร่อยแล้วเมื่อวานนี้มันยังไม่เข้าเครื่อง วันนี้แน่นอนเพื่อนๆนะเมื่อวานไข่สองใบก็ทานไม่หมดนะ <laughs> งกอะนี่อันนี้อาหารเธอเมื่อวานนี้พะโล้มันต้องทานวันนี้มันถึงจะแซ่บใช่ไหม คลิปจะยาวไปไหม แค่ยำปลากระป๋อง ต้องตัด นี่ เดี๋ยวพี่ตู่ก่อนทำก่อนนะ ประดิษฐ์ประดอย พี่ตู่เป็นคนดิบประดอย ประดิษฐ์ประดอย เอ้ย วันศุกร์อีกแล้ว พักผ่อนกันอีกแล้ว วันเสาร์อาทิตย์อีกแล้วพรุ่งนี้ โอเคจ้า ก็สำเร็จแล้ว ไข่แบบปลาผ่าไข่ไง ไข่พะโล้ที่ต้มเมื่อวานนี้ วันนี้เปื่อย นี่วันนี้มันจะแซ่บแซ่บเพื่อนๆ ยำปลากระป๋องแซ่บแซ่บอร่อยจ้า อร่อย มานะ มานะเพื่อนๆ อาหารตอนเย็นจ้ะ 6 โมงแล้ว นี่ ข้าวสวยนะจ๊ะ ปลากระป๋องจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และดูคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย มาทานยำปลากระป๋องกับต้มพะโล้ วันนี้สุดยอดของความอร่อยเลยจ้ะ นะจ๊ะ ก็พรุ่งนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์ ขอให้เพื่อนๆ และครอบครัวมีความสุขกันมากๆ นะจ๊ะ พักผ่อนจ้ะ โอเคจ้า บ๊ายบาย